สวัสดีครับ ผมอาจารย์คมกิจสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกระบวนการถอดรหัสของยีน หรือกระบวนการ transcription นั่นเอง กระบวนการ transcription เป็นหนึ่งในขั้นตอนของกระบวนการการแสดงออกของยีน หรือ gene expression โดยในการทำหน้าที่ของ ดี เอ็น เอ นั้น นอกจากจะมีกระบวนการเพื่อเพิ่มจำนวน ดี เอ็น เอ หรือ ดี เอ็น เอ replication แล้ว ยังต้องมีการแสดงออกของยีนอีกด้วย เพื่อที่จะนำไปสู่กระบวนการสังเคราะห์โปรตีนในท้ายที่สุด ซึ่งกระบวนการแสดงออกของยีนนั้นประกอบไปด้วยกระบวนการ transcription หรือกระบวนการถอดรหัส และกระบวนการ translation หรือกระบวนการแปลรหัส ทั้งสามกระบวนการดังกล่าวนี้พบได้ในสิ่งมีชีวิตทุกชนิด แต่ในบางสิ่งมีชีวิตเช่นไวรัสอาจพบกระบวนการ อาร์ เอ็น เอ replication หรือการเพิ่มจำนวน อาร์ เอ็น เอ โดยใช้ อาร์ เอ็น เอ ด้วยกันเป็นต้นแบบ และกระบวนการ reverse transcription หรือกระบวนการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ จาก อาร์ เอ็น เอ ได้อีกด้วย กระบวนการ transcription เป็นกระบวนการลอกลำดับเบสบนสาย ดี เอ็น เอ มาเป็นลำดับเบสบนสาย อาร์ เอ็น เอ เพื่อเตรียมเข้าสู่กระบวนการ translation หรือแปลรหัสต่อไป อย่างไรก็ตาม ดี เอ็น เอ แค่เพียงบางส่วนเท่านั้นที่จะเกิดการแสดงออกนี้ได้ และเราจะเรียก ดี เอ็น เอ บริเวณนั้นๆว่าจีน ในกระบวนการสังเคราะห์สาย อาร์ เอ็น เอ โดยใช้ ดี เอ็น เอ เป็นต้นแบบนั้น จะใช้ ดี เอ็น เอ เพียงหนึ่งสายเป็นสายต้นแบบ เราเรียก ดี เอ็น เอ สายนั้นว่า template strand หรือ non-coding strand หรือ antisense strand ในขณะที่ ดี เอ็น เอ สายตรงข้ามนั้นจะถูกเรียกว่า coding strand หรือ non-template strand หรือ sense strand เนื่องจากว่า อาร์ เอ็น เอ ที่สังเคราะห์ได้จะมีลำดับเบสที่คล้ายกับ ดี เอ็น เอ เส้นนี้นั่นเอง แค่เพียงเปลี่ยนจากเบส T เป็นเบส U เอนไซม์ตัวสำคัญในกระบวนการนี้มีชื่อว่า อาร์ เอ็น เอ polymerase ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่สังเคราะห์สาย อาร์ เอ็น เอ โดยต้องมีสาย ดี เอ็น เอ เป็นต้นแบบในการทำงาน แต่ไม่ต้องอาศัยไพรเมอร์ เอนไซม์จะทำการสังเคราะห์สาย อาร์ เอ็น เอ จากทิศทาง ห้า prime ไป สาม prime และอ่านสายเทมเพลตจากทิศทาง สาม prime ไป ห้า prime เอนไซม์ อาร์ เอ็น เอ polymerase ไม่ได้เข้าจับกับสาย ดี เอ็น เอ แบบสุ่ม แต่มันจะเข้าจับกับตำแหน่งของสาย ดี เอ็น เอ ที่เรียกว่าโปรโมเตอร์ เอนไซม์ชนิดนี้มีความสามารถในการคลายเกลียวของ ดี เอ็น เอ ได้คล้ายกับเอนไซม์เฮลิเคส ตำแหน่งที่เริ่มนำเบสของ อาร์ เอ็น เอ ตัวแรกมาต่อ เราจะเรียกว่า transcription start site และตำแหน่งสิ้นสุดการสังเคราะห์สาย อาร์ เอ็น เอ และเริ่มมีการทำลายพันธะไฮโดรเจน ระหว่างสาย อาร์ เอ็น เอ และ ดี เอ็น เอ เราเรียกว่า transcription termination site อาร์ เอ็น เอ ที่สังเคราะห์ได้จากกระบวนการ transcription นั้นจะแบ่งได้ สี่ ชนิด ดังนี้ หนึ่ง Messenger อาร์ เอ็น เอ หรือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มีลักษณะเป็นสาย อาร์ เอ็น เอ ยาวสายเดี่ยว มีหน้าที่นำส่งข้อมูลรหัสทางพันธุกรรม เป็นต้นแบบของการสังเคราะห์โปรตีน สอง Transfer อาร์ เอ็น เอ หรือ ที อาร์ เอ็น เอ มีลักษณะรูปร่างขดไปมา มีโครงสร้างที่เป็นวงลูปเหมือนดอกจิก มีหน้าที่นำกรดอะมิโนมาเรียงต่อกันตามรหัสบนเส้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สาม Ribosomal อาร์ เอ็น เอ หรือ อาร์ อาร์ เอ็น เอ เป็นองค์ประกอบสำคัญของไรโบโซม ซึ่งเป็นออร์แกเนลสำคัญในกระบวนการสังเคราะห์โปรตีน สี่ Small Nuclear อาร์ เอ็น เอ หรือ เอส เอ็น อาร์ เอ็น เอ มีหน้าที่ที่หลากหลาย เน้นช่วยเหลือในขั้นตอนต่างๆ ทั้งในกระบวนการถอดรหัสและแปลรหัสของยีน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ